สวัสดีครับทุกคนนี่คือการ KHR นะครับวันนี้ KHR กับ Prop and Seek ของวันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะเล่นเกม VRChat ก็หมดคอนเทนต์ละ ไม่ <laughs> มีอะไรทำต่อแล้วก็เดี๋ยวก็คิดคอนเทนต์แล้วเข้าไปทำต่อนะก็เกมวันนี้ก็คือ Prop and Seek นั่นเองก็โหลดฟรีใน Steam ได้นะสำหรับใครที่สนใจก็อยากเล่นกับเพื่อนๆก็ไปหาโหลดฟรีได้ได้ใน Steam นะก็เกม Prop and Seek ก็จะเป็นเกมแนวซ่อนหานั่นเองนะคือเราจะปลอมตัวเป็นสิ่งของแล้วก็หลบซ่อนจากคนที่มาหาเราจนกว่าจะหมดเวลานั่นเองก็เป็นเกมที่ง่ายๆเล่นสนุกนั่นเองนะก็ในคลิปคลิปนี้นี่ผมเล่นกับเพื่อนๆอาจจะมีคำหยาบบ้างนะแบบว่าอาจจะมีคำหยาบที่แบบระคายหูอะไรอย่างงี้ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆก็สนุกตามของเพื่อนกันไปนะโอเคครับก็ก่อนจะดูคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปเด้อก็ขอให้สนุกกับการดูคลิปนี้แล้วกันนะโอเคครับไปดูกันเลยไป
โอ้คนหาสองคน
โอ้
เออ
ได้อะไรวันนี้อ่ะ
คนหาสองคน
เออ ใครได้เหี้ยโอ้ ใครได้โรงงานนิวเคลียร์วะเนี่ยไอ้ชิบหายไปก่อนละ
เอออะไรนะโรงงานนิวเคลียร์
ไม่เข้าพวก
คนได้โรงงานนิวเคลียร์ไม่ต้องขยับหรอกอยู่เฉย
เดี๋ยวก่อนนะมันออกจากนั้นไงมันออกนี่ ตัว E ตัว Q วะ
ๆคือขวา
ขวา
ไหนว่าโรงงานนิวเคลียร์โอ้นั่นอะไรวะน่ะ
เอ้าไอ้เหี้ย <laughs> กูตายเลยมึงบอกให้กูคลิกขวา
อะไรอะไรขยับนั่นน่ะ คลิกขวาค่อยฟีด
ไม่ใช่เราจะออกจากมุมมองไอ้ที่
เอฟวะหรือบีวะ
F หรือ
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้
B นั่นแหละ
มันมีด้วยเหรอตรงนี้เนี่ย
กูถามจริงมึงไม่เห็นจริงอ่ะ
<laughs> แบบว่ามันอยู่นี่ไอ้เหี้ย ไหนวะ
มึงไม่เห็นจริงอ่ะ
ไหนวะไหนวะ
เอฟ
เออ
ตรงนั้น
กูถามจริงไงมึงมันเป็นอะไรที่แม่งแปลกตาสุดแล้วในเกมเนี้ยไอ้ที่เนี้ย
มุมไหนวะยัดแม่
แต่สิ่งอย่างที่ไม่ควรมา
โอ้โห
แล้วเราเปลี่ยนตัวกันแล้ว
อ้าวโอ้ยเหี้ย
โอ้ โอ้
รีบเปลี่ยนเลยรีบเปลี่ยนเลยรีบเปลี่ยนเลยมันไม่อยู่ในนี้รีบเปลี่ยนเลย
แช่แช่
โอ้ฮัลโหล
ไหนวะ
ดี
เอ้า
เออ
อยู่ไหน
สวัสดีจ้า
อ้วนไอ้เหี้ยอันเบลเลอร์เลยยัดตูด
ไอ้เหี้ยมันมันบริษัท
อยู่ไหนวะ
ยางไม่ด้านเดิมเหรอ
เราพอดี
ไอ้เหี้ยนั่นแปลกๆไอ้สัตว์ เอ้าเอ้าไปโดนอีกมันขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ไงวะเออ
นี่
เหี้ย
เซฟ
ครับ
ที่มาอยู่แถวนี้
นี่เก็บ
ดีนะตอนนี้เรียนหลับทางอยู่ไปเลย
พูดมากไอ้สัตว์ตายซะ
เออ
ฮัลโหลโอ้โหน้ำส้มเดินได้มานี่
ไอ้เหี้ยเราต้องเดินได้
ไปแล้ว
อยู่เฉยๆเถอะมอบเถอะน้อง
ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่
ไอ้เหี้ยน้ำส้มสู้ชีวิตว่ะ
แม่งนี่
สู้ชีวิตไอ้
ไม่
โอ้ย
ไม่อยู่อยู่กับกู
นี่ไงนะ
อ่าฮะ
แปลงหรือยัง
วันนี้ครับเจอจี้
โอ
โอเคมีคนรอดแล้วหนึ่ง
โอ้
โอ้โห
โอ้มีคนรอดแล้วสอง
อะไร
เฮ้ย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 รถเดินได้เฮ้ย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  ไปไหนไปไหนไปไหน
โอ้มีคนเนียนมีคนเนียน
ไปแล้วไปไหนแล้ว
มีคนเนียนมากๆอยู่
โห
ไม่สู้ชีวิตเลยยาไม่สู้ชีวิตแบบฉันเลย
เอ้า
เหลือใครวะตอนนี้
มีคนดีผมหน้าแมว
แต่หน้าแมว
ไอ้หน้าแมว
หน้าแมวหาหาไงก็หาไม่เจอ
แบบ
ผมพูดเลย
ถ้ามึงหาไม่เจอมึงใบ้นี่เป็นตัวอะไรกันนะ
นี่ไง อ่า
เอ่อมันคือเสาที่พังแล้ว
คือเศษซาก
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วมันกี่เสาวะเนี่ย
เศษซากเสาเศษซากเสา เวอร์ชันแนวนอน
ซากเสา
มันเป็นหนอน
แนว เสาแนวนอนด้วย
เสาแตกที่มันเป็นแนวนอน
เสาแตกแนวนอน
มันคือหนอนต่างหาก
เสาแตกแนวนอนเป็นหนอนอีกต่างหาก
โอเคมึงตัวอะไรวะ
เดี๋ยว
ใบใบถุงดำถุงดำ
ดำโอ้โหแม่งรีหลายถุงเหลือเกิน
เดี๋ยวพูดมีถุงเดียวใบมันไม่ใบ
ใบแล้วบอกว่าไม่มีถุงเดียวอ่ะ ใกล้ที่เกิดด้วย
อ่า
ถุงดำเหรอ
ใบสุดเลยเนี่ยถุงดำเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอา เอา
นี่
เหี้ยเอ้ย
ได้ตัวแรกแล้ววะ
ผมหาลุงกับเชื้อยูจิ
ที่อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย โอ้โหไอ้เชี่ยดูของ
ไอ้โอ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้กูไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ค่อยเลีย ไอ้ลิก ไปเถอะกูกูว่ากูเนียนกู
กูอยู่ยังไงเนี่ยกูอยู่ยังไงวะเนี่ยกู
นี่นี่นี่กูให้กูลากมาด้วย
เออ
นี่
ความเนียนอัลติเมทไอ้เหี้ย
มันพาผมมาตรงนี้นะ
อยู่ยังไงให้มันเนียนวะเนี่ยไม่เนียนเลยนะเนี่ย
โคตรจะไม่เนียน
อะไรผ่านกูเต็มเลยวะ
กูกูแบบใช้ความแบบใช้ความแบบเนียนเท่าที่จะมีที่จะมีได้ให้เนียนได้
เอาวะ
นี่ไงล่ะ
โอ้โหเหี้ย
ไปมีคนตายมีคนตาย
โอ้ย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 
เฮ้ย
นี่ไง
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเรือบินได้เรือบินได้
พูดมาก พูดมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พูดมากเลยไอ้เหี้ยตายซะ
เอ๊ะทำไมเกมค้าง
เหมือนมันมีอะไรสักอย่างที่แบบอยู่ข้างในตรงนี้ด้วย
จะรอดไงวะกูถามจริงไอ้สัส
อะไรสัก
The fuck เกมค้างชิบหาย
มึงย้ำอะไรเนี่ยมึงกระโดดแล้ว
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยมันติดกูมาเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไปด้วย
เออ
เหี้ยตายขนาดไอ้สัส
เหี้ย
คุยกับไอ้เหี้ยอะไรผ่านหน้ากูไปแล้วนะ
พี่คิมกลับมาได้ยัง
พวกมึงไปหมกอะไรกันตรงนั้นวะ
เออหมกอะไรกัน
ไม่มี โอ้ มันมาเร็ว
ผมแค่จะเดิน
น้าแมวมันมาเร็ว
ผมคิด
รู้ความเนียนไอ้เหี้ย
กูถิงถามจริงไอ้ใครจะเอาไอ้ที่นั่นไปไว้บนบนตู้วะ
ไม่รู้ไม่รู้มันเนียนกูรู้แค่ว่ามันเนียน
เนียน เนียนแต่หาเลย โอ้โหกูบอกเลยสมยศมึงไม่สงสัยมึงมึงแปลกคนมากกูบอกเลย
กูรู้ว่ามันเนียน
<laughs>
<laughs> วิ่ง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 
อะไรวะ
มันจุกมันจุกมันจุก
จุกไอ้เหี้ย จุกมาสเตอร์ไอ้สัตว์
เอ้าทำดีมากหน้าแมวผมจะได้เปลี่ยนร่างแล้ว
ไปไหนวะ ไอ้เหี้ยวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย
นี่
ไอ้เหี้ยเหี้ย
<laughs> ภาพตัดเลย
ติดเหี้ยอะไรติดเหี้ยอะไรวะ
เออได้อะไรวะ
เป็นตัวเดิม
ไอ้เหี้ยมึงรี
มึงได้ตัวเดิมเหรอ
ตัวเดิมผมได้ตัวเดิม
เอา ใครโอ้โหไอ้เหี้ย <laughs> อันนี้อะ
<laughs>
ตรงไปตรงไปอะไรกูบอกครับตรงไปตรงไปตรงไปตรงทางประตูไฟอ่ะ
นี่ไอผีเจาะ
เออดูสิมีคนปากโป้งแหละ
ไอผีเจาะเปิด
เออเป็นคนปากโป้ง
ใช่เหรอ
ยิงว่ายิงว่า
ยิงมั่วยิงมั่วยิงมั่วนี่ค่ะจริง
เหี้ยสมยศสมยศยิงมั่วดิพี่ยิงมั่ว
ใส่ยับเลยใส่ยับ
ไหนวะ
ใส่ยับเลยสมยศนี่กูเหี้ยอะไร
ลูกซองลูกซองใส่ยับเลย
เออสอง ยิงกันเลยว่าเออ
มึงคล้องพระอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอา
เอ้ยอีด้านนอกด้านนอกไอ้สมยศด้านนอกดูดิฮะ
ไหนไหน
หลังมึงไอ้ฟิลี่ต้องตายไอ้เหี้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยนี่
โอ้สิ่งที่ไม่ควรจะมี
อ้าว โอ้โหใครได้ โอเคไอ้เหี้ยของกูนี่แม่งไม่ควรจะมีเหมือนกัน
คอมคอมพิวเตอร์
ฟิลี่กูไปด้วย
เอาอะไรมา
ก็ยี่ตามมามันจะมีความเนียนอยู่ตามมาเชื่อกูไม่เชื่อใจกูมันต้องฟิวชั่นกันนะเฮีย
โอเค
เอาไป
ก็อยู่ตรงนี้อ่ะฟิลี่อ่ะก็อยู่มันกระโดดขึ้นไปขึ้นไปอยู่นั่นเออแล้วก็กระโดดสูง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 กระโดดสูงสูงสองรอบ
นั่น
กระโดดสองรอบแล้วก็กดเออกระโดดที่ขวา เออมันต้องฟิวชั่นกัน
ไอ้ยังไม่รู้ตัว
ฟิวชั่น
โอ้โหโอ้โห
เป็นไงล่ะ
ฟิวชั่น
สิ่งที่ลงตัวที่ไม่น่าลงตัว
ไอ้ยามันไม่รู้ตัว
ไอชิบหายมาแล้ว
ก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนแล้วกันนะ
จะรอดไหมเนี่ย
โอเค
แม่งอยู่ที่เดียวกันสามตัวเลย
โอ้ ย
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวโอ้ไป save เกิน save เกิน
ปักไอ้เทปปักให้
โกโก้ดะ
เกิน
โกโก้ดะ
เฮ้ย
โกงครับ save โกง save โกงแอบไปไม่ได้
พี่
ทำไมเอากูหายไปไหนไม่รู้ มันเป็นอย่างงี้วะ
มันจะ
ไม่รู้
เขียนทำ
เรียนก็เหี้ยแล้วกูบอกเลยเหี้ย
ควรไปเรียน ยังมองไม่เห็นนะ มองไม่เห็น
อืม
นันดาโคเลวะ
ไม่เห็นไม่เห็น
นันดาโคเลวะ
ดิจิตอลดิจิตอล เออ
เหี้ย
เมื่อกี้ตัวกูมันบั๊กเว้ยมันเป็นดำๆเงาดำๆเว้ย
เซฟแม่งอย่างเนียน โอ้
มันน้อยมากเลย
โอ้
วิโอ้
ซบ
ไอ้เหี้ยกูจะรอดไงเนี่ย
โอ้
ครับ อ้าย
นี่กดกดอะไรให้ให้ออกมานะมุมมุมก็อิสระ
เอฟค้างใหญ่
เอฟ ทำจือหรอก
เกมฟรีลมมันเย็นว่ะ
ขึ้นไปอยู่ข้างบนทำไม
อะไร ข้างข้างตู้อยู่ข้างตู้น้ำไหมอ่ะไอ้เหี้ย
เอาขึ้นอยู่ข้างบนไหมมึงลงมา
ฮะ เอ้ากูไม่ลงกูอยู่ข้างตู้น้ำมันขึ้นมาดิ
เล่นมึงทำอะไรบนระเบียงฮะ
แล้วเวลาทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
กูแอบข้างตู้น้ำทำไมมาหากูหรอก
มึงไม่ควรอยู่ตรงนั้นน่ะ
โง่ ไม่เคยเห็นเหรอ
อะไรนะตู้น้ำตู้น้ำ
ดูระเบียงไว้
พ่อไปตายดูตู้น้ำไว้มึงดูตู้น้ำไว้ไอ้สิ่งที่มันไม่ควรอยู่ตรงตู้น้ำมึงดูไว้
บนเตียงอ่ะไม่ต้องบนเตียงแต่นอกระเบียงบ้างก็ได้เออ
ระเบียง
แมวแมวมันขึ้นไปข้างบนเหรอ มันขึ้นไปนะ
มันไม่ไม่ใช่ข้างบนขนาดนั้นนะยายผมเก็ตปะ
ขึ้นบนหลังคา
อ๋อมันเป็นบันไดขึ้นไปได้ใช่ไหม
มันเป็นสิ่งที่พวกมึงกระโดดขึ้นมาแล้วมึงเห็น
เฮ้ยเปลี่ยนตัวเร็ว
โคตรเหี้ยเลย
ไม่ได้แบบมันไม่ได้แบบอยู่หลังหลังคายายมันอยู่ตรงจุดเกิดอะเห็นปะ
โอ้
อ๋อ
โอ้ยไอ้เหี้ยกูผิดชิบหายกูได้ของดีแล้วโอ้ไปกดซื้อเฉย ที่เปลี่ยนที่เปลี่ยน
ใครมันไปอยู่บนนั้นวะน่ะ
เหี้ยเอ้ยเปลี่ยนไม่ทันไอ้สัตว์
ดูกูนะแมวนี่ไงสัตว์มาดีเหี้ยขยายร่าง
เหี้ยเลย
ตายกันหมด
เป็นไงสัตว์นาฬิกากูขยายร่างไอ้เหี้ย
ไม่ได้เว้ย แย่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 
หวาน สี่ฮัลโหล
มีอะไรแปลกๆดูดิไม่หมด
เอ่อ
ว่าที่ที่อันตรายสุดที่ที่ปลอดภัยที่สุดเลย
แล้วมันอยู่แถวนี้ไหม
อ๋อ เอาไม่ใช่ไอ้เหี้ย
โอ้ น้าแมวดูนี่ดิ
You want a beer? You want? You want this?
ไม่เอา มึงเอาเลยมึงเอาเลย
You want this?
ทรมานทรมานวันวันเหี้ย
ฉวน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 
เอาเอาเอาไปวันเลย
You want this?
ไอ้ขวดเบียร์แม่งอันเท่าบ้านไอ้เหี้ย
หว่าดิ
ไม่แต่บางทีมึงไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนที่อะเซฟ
ฉันเนียน ฉันกำลังเนียน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยอะไรเดินไปทางนู้นน่ะ
โอ้โหโอ้โห
อย่าหนีอย่าหนีเสียเวลาเลยมานี่ดีกว่า
โอ้โห
มานี่ดีกว่า
โอ้โหอยู่อีกแล้ว
ส่งมอบ
ไปไหนแล้ววะ
โอ้แต่ละคนเซฟเซฟไม่อย่างเนียน
โอ้นี่ไง
ไปแล้วอีกหนึ่งนาย
จะใครอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวฉัน
อยู่ไหนวะ
ที่ที่ อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
มึงไปดูจุดสุดสปาไอ้สัตว์ไปดู
อย่ามา
โอเคกูมาแล้ว
มันคือความหวัง
จุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง
ฮะเดี๋ยว
ตกติดบั๊กไปออกออกขยับไม่ได้ด้วย
โอ้บักด้วยเรียกว่าอยู่ท่าพิสดารแน่นอนเชื่อกู มันอยู่แถวนี้นะ
อยู่ระเบีย
มันคือเสาที่แตกหัก
พิสดารมันตอนไหนวะ
มันคือสิ่งที่คาดไม่ถึง มันอยู่ตรงหัวมึง เออ
เออ
เฮ้ยโดน
เฮ้ย
อยู่ระเบีย
กระสุนเม็ดหนึ่ง
โอ้โหนี่ไง
อยู่ระเบีย
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเป็นอิฐบล็อกไอ้ชิบหาย
อยู่อยู่มาอยู่อยู่ข้างยายมาตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเริ่มเกมแล้วแหละ
<laughs>
โอ้โหไปละไอ้เหี้ยเดี๋ยวดี
โอเคจบ
โอเค
ครับ